ส่วนทางด้านรองนายกเมืองพัทยานะคะท่านก็ไปติดตามถึงความคืบหน้าการตัดป้ายหน้าร้านในพื้นที่ Walking Street พัทยานะคะโดยคาดการณ์ว่า สอง เดือนนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จก่อนที่จะมีการหักเสาไฟนำลงนำสายไฟลงดินแบบเต็มรูปแบบตามโครงการ ที่ถนน Walking Street พัทยานะคะนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาลงพื้นที่ไปติดตามถึงความคืบหน้าในการตัดป้ายหน้าร้านที่ไม่ใช่แนวขนานกันกับทางร้านออกเพื่อที่จะให้รถดับเพลิงขนาดใหญ่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้หากว่าเกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้และก็เป็นไปตามมติที่ประชุมนะคะก่อนที่จะให้ทางการไฟฟ้าของเมืองพัทยานั้นหักเสาไฟเพื่อที่จะนำสายไฟลงดินได้เต็มรูปแบบตามโครงการ รองนายกเมืองพัทยาบอกว่าโครงการปรับปรุงป้ายในพื้นที่ Walking Street นะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่ผ่านมาก็เคยเกิดเพลิงไหม้รถดับเพลิงขนาดใหญ่ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงจุดที่เป็นต้นเพลิงได้เกิดจากป้ายของร้านผู้ประกอบการนั่นแหละค่ะไปกีดขวางเข้าพื้นที่ของรถดับเพลิงเมืองพัทยาจึงมีโครงการปรับปรุงให้ป้ายผู้ประกอบการให้อยู่ในระนาบแนวเดียวกันซึ่งได้มีการตกลงกันกับผู้ประกอบการผ่านทางผู้นำชุมชนว่าทางเมืองพัทยานะคะจะเข้าไปนำป้ายที่ยื่นออกมาเป็นแนวตั้งลงและก็คืนให้กับทางเจ้าของร้านซึ่งก็ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งก็มีบางร้านนะคะได้มีการนำป้ายลงมาบางส่วนแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีอีกบางส่วนที่ไม่สามารถนำลงมาได้นะคะเนื่องจากพิจารณาแล้วอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยเพราะบางป้ายเนี่ยมีสภาพเก่าทรุดโทรมบางป้ายก็อยู่ในใกล้กับสายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งคาดว่าการดำเนินการทั้งหมดนี้นะคะจะเสร็จสิ้นภายในสองเดือน